ต่อกันที่ผู้แสวงบุญคนไทยประกอบพิธีตอวาฟฮัจญ์นะคะขณะที่หน่วยแพทย์ไทยออกมายืนยันว่าไม่มีคนไทยเสียชีวิตด้วยฮีทสโตรกในการประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ
ค่ะภายหลังจากที่ผู้แสวงบุญคนไทยได้เดินทางเข้ามาอย่างที่พักภายในเขตเมืองเมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ผู้แสวงบุญก็ไปประกอบพิธีตอฟาตฮัจญ์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักของการทำฮัจญ์ค่ะ โดยการเดินเวียนรอบไบตุลเลาะห์จำนวน 7 รอบค่ะ และต่อด้วยการแซะอีก 7 รอบค่ะ ซึ่งพิธีดังกล่าวนั้นนะคะ หากไม่ปฏิบัติจะถือว่าเป็นการทำฮัจญ์นั้นเป็นโมฆะค่ะ
ขณะที่นายแพทย์ซูกิฟลียูโซหัวหน้าสำนักงานแพทย์เพื่อกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยเมืองเมกะซาอุดิอาระเบียออกมาเปิดเผยกรณีที่มีข่าวผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ปีนี้พบปัญหาฮีทสโตรกและบางประเทศมีการเสียชีวิตจำนวนหนึ่งนั้นนายแพทย์ซูกิฟลีระบุว่าในส่วนของคนไทยมีอาการจากฮีทบ้างอย่างเช่นเป็นลมอ่อนเพลียมึนหัวและได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมแนะนำการปฏิบัติตัวในช่วงอากาศร้อนสูงแล้วค่ะ